วันนี้เราก็ได้ไปดูแอนิเมชันเรื่อง Suzume หรือชื่อไทยก็คือการผนึกประตูของ Suzume ในระบบ IMAX ของเมเจอร์ที่บอกได้เลยว่างานภาพงานเสียงนี่จัดเต็มทีเดียว และเราเนี่ยก็จะขอพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังดูก่อนเลยนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องราวคร่าวๆเนี่ยทีหลังเพราะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะพอรู้เรื่องคร่าวๆมาบ้างแล้ว หลังจากที่พวกเราได้ดูจบเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทั้งงานภาพงานเสียงเนี่ยก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว เพราะอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของอาจารย์มาโกโตะชินไคที่ทั้งเป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบท เช่นเดียวกับอนิเมะที่หลายๆคนนั้นรู้จักกันอย่าง Your Name แล้วก็ Weathering with You โอ้โหและในส่วนของเพลงประกอบนั้นก็ได้วง RADWIMPS ที่เคยได้ร้องเพลงประกอบให้กับ Your Name แล้วก็ Weathering with You อีกต่างหากอ๋อและสิ่งที่พวกเราคิดว่าเป็นจุดเด่นของอนิเมะเรื่อง Suzume นั่นก็คือ ความแฟนตาซีสุดอัศจรรย์ที่มาพร้อมกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้น และมิตรภาพที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางของตัวละคร ที่อบอุ่นหัวใจและสื่อออกมาได้ดีมาก แต่ในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างตัวเอกทั้งสองนั้น ในความคิดเห็นของพวกเราเนี่ยก็ยังไม่มีความผูกพันกันมากพอ เพราะเหมือนว่าเนื้อเรื่องเนี่ยต้องการที่จะให้เราเนี่ยโฟกัสไปกับการเดินทาง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของภัยพิบัติซะมากกว่า นั่นก็เลยทำให้สำหรับใครที่มีความคาดหวังว่าจะไปดูอนิเมะที่มีความโรแมนติกดราม่าเหมือนกับ Your Name ก็อาจจะมองว่าเฮ้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่นาสำหรับคะแนนของ Suzume ที่เราจะให้นั้นก็อยู่ที่ 7 คะแนน แต่ว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีแมวไงก็เลยเอาไป 8 ไปเลย ส่วนเรื่องราวคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องของสาวคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองคิวชู โดยเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Suzume ที่มีวันหนึ่งระหว่างที่เธอนั้นกำลังเดินทางไปโรงเรียน ก็ได้พบกับหนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นก็ตามหาประตูอยู่ และ Suzume เธอก็ได้ตามเขาไปจนได้เห็นประตูที่ทรุดโทรมแล้วเธอเนี่ยก็ได้ไปเปิดประตูโดยที่ไม่ปิดด้วย และมันก็ทำให้เธอได้พบกับหายนะจากอีกฟากของประตู ดังนั้นเธอจึงต้องออกเดินทางเพื่อที่จะล็อกประตูปริศนาที่มีอยู่ทั่วญี่ปุ่น ก่อนที่ภัยพิบัติครั้งใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นสำหรับแอนิเมชันเรื่อง Suzume สามารถหาจัดกันได้ที่โรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเป็นต้นไปเฮ้ย
なんで泣いてるのと聞かれ答えれる。